เนี่ยการทำหน้าที่ของน้องเนี่ยจะแบบเต็มรูปแบบอะค่ะ
พลังก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆพลังจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ
เจริญพรคุณโยมผู้มีสัมมาทิฏฐิและพยายามปกป้องพุทธศาสนา ทุกท่าน อาตมาได้เห็นคลิปของพ่อแม่น้องไนท์แล้วคือแกบอกว่า อายุ 12 แล้วฤทธิ์มันจะมากขึ้น มันน่าเป็นห่วงนะ เป็นเด็กธรรมดาไม่ดีกว่าเหรอมีศีลห้าแล้วก็มีสัมมาทิฏฐิ มันก็จะดีกว่าเด็ก มันก็เด็กทั่วๆไป น่าจะดีกว่า พ่อแม่ทุกคนก็หวังอย่างนั้น ไม่สัตว์พญานาค มันมีฤทธิ์มากขึ้นมันจะเป็นยังไง มีเทวดามิจฉาทิฏฐิอยู่ในตัวด้วยมันจะเป็นยังไง มันมีอนาคามีเก้อีกต่างหากมันจะเป็นยังไง มันมีมารปลอมตัวเป็นลูกพระพุทธเจ้าอีก ยังมีเจ้าแม่กวนอิมเทียมอีกตายห่า นี่มัน6ตัวนี่ถ้ามันฤทธิ์เดชมันมากขึ้นมันจะ ทะลุออกมาเป็นฮักก็เปล่า ฮักนี่มันแค่ตัวเดียวนะเวลามันออกมานี่ฤทธิ์เดชมันมหาศาล โอ้ย บอกไม่ถูกเลยคุณแม่เอ้ย ให้ลูกมีศีลแล้วก็มีสมาธิก็พอแล้วลูก